ธรรมชาติอยู่ได้โดยไม่มีคน แต่คนอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีธรรมชาติ การที่เราเดินเข้ามาตอนแรกเราไม่รู้เลยว่าแบบเขาตั้งใจปลูกให้เป็นอย่างนี้ เราคิดว่านี่คือป่าอยู่แล้ว เราคิดว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ใช่ เราไม่รู้ว่าอ๋อนี่คือเขาตั้งใจทำให้มันเป็นแบบนี้ Permaculture มันคือเหมือนการเลียนแบบป่า เลียนแบบความสมบูรณ์ของธรรมชาติที่ที่มันมีอยู่ของมัน ไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวหรือว่าเพื่อจุดประสงค์ใดจุดประสงค์เดียว เพราะป่ามันก็มีจุดประสงค์หลายอย่าง มีทั้งแบบให้ความร่มรื่น ให้เป็นที่พำนักอาศัยของสัตว์มีชีวิต ให้อาหาร ให้เป็นยา พี่เชื่อว่าทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบร่วมกันเรื่องนี้ เรื่องธรรมชาติ เพราะเราหายใจจากอากาศแหล่งเดียวกัน น้ำแหล่งเดียวกันคือลงมาจากฝน คือเมื่อก่อนเอาจริงๆพี่รู้สึก พี่ค่อนข้างแอนตี้แบบว่าพี่รู้สึกว่ามนุษย์ไม่มีประโยชน์ใดๆเลย <laughs> แบบมีแต่เกิดมาแล้วก็ consume อย่างเดียวอะใช้อย่างเดียวบริโภคอย่างเดียว แล้วก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็ไปแล้วก็ตายแล้วก็อยู่อย่างนี้อะ
การที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราบางทีเรามีการถูกบ่มเพาะมาว่าเราอยู่ที่ไหนเราคือศูนย์กลางของที่นั่น ความต้องการของเรามันมันมันเป็นใหญ่มันที่สุด Permaculture ไม่ได้บอกว่าเราไม่ต้องตอบสนองความต้องการของตัวเอง แต่มันบอกว่าเราต้องตอบสนองความต้องการของตัวเองโดยเคารพความต้องการของสิ่งอื่นด้วย ไม่เพียงเพราะว่าเราจำเป็นต้องมีเขาเพื่อที่จะดำรงอยู่ แต่เป็นเพราะว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเคารพและตอบสนองด้วยศักดิ์ศรีของการมีอยู่ของเขาเพื่อตัวเขาเอง ก่อนจะทานอาหารเนี่ยเราก็จะมาร่วมกันภาวนาแล้วก็ขอบคุณธรรมชาติขอบคุณสรรพสิ่งที่ทำให้มันเกิดรูปแบบชีวิตต่างๆมากมายหลากหลายจนทำให้ชีวิตของเรามันดำรงอยู่ได้ คือเราทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันคุณก็เห็นคุณค่าของมันทุกวันทุกวัน Permaculture เป็นเรื่องของการกลับมารู้ตัวว่าเราต้องการอะไร ชีวิตเราต้องการอะไร แล้วหลังจากนั้นเราออกแบบชีวิตของเราให้มันสอดคล้องกับความต้องการนั้น โดยไม่ให้มันส่งผลกระทบต่อธรรมชาติ ถ้าในแง่ของภาคปฏิบัติ Permaculture จะให้เราคิดเรื่อง Input Output ของชีวิตเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเพาะปลูกอาหาร ปลูกเสร็จ เราเอามากิน กินเสร็จ นั่นคือ Input ของเรา แล้วก็ เกิดการขับถ่าย แล้วก็ขับถ่ายไปที่ส้วม eco ของเรา แล้วส้วม eco ของเราเนี่ย ก็จะทำกระบวนการในการที่จะหมักหรือว่าผัน ออของขับถ่ายจากระบบขับถ่ายของมนุษย์เนี่ย ไปเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเราก็เอาไปใส่ต้นไม้ ใส่ต้นไม้เราก็ได้ไม้ มาทำฟืน เราก็เอาไม้ไปทำฟืน หุงต้มทำอาหาร ขี้เถ้า เราก็เอาไปใช้เป็นส่วนประกอบในการทำผลิตภัณฑ์ล้างจาน ที่นี่ก็อาจจะมีบ้างบางทีที่เราทำอาหารมันก็เยอะเกิน เราก็เอาอาหารไปให้ไก่ แล้วก็ก็ได้ไข่มาจากไก่ ไข่แล้วก็เอามาทำอาหาร ส่วนเปลือกไข่เราก็เอาไปบด แล้วก็ไปใส่ในแปลงผักเพื่อไปช่วยให้ผักเจริญเติบโตดีขึ้น
Outsource ทั้งหลาย คอนเทนเนอร์ พลาสติก แก้ว พวกนี้ถ้าเรารีไซเคิลได้ เช่น พลาสติก ไม่ว่าจะ hard จะ soft เราจะไปล้าง แล้วก็แขวนตากให้แห้ง แล้วเราก็เอากลับมาทำ eco brick เพื่อที่จะใช้เป็นการก่อสร้างบ้านดิน ทำ shelf ทำที่นั่ง ทำได้หมดทุกอย่าง ก็คือมันรองรับน้ำหนักได้มากพอสมควร อันนี้คือ outsource ส่วน inner source จริงๆมันก็จะมีวัตถุที่มันจะเสื่อมสลาย เช่น อันนี้อยู่มานาน จริงๆก็ซื้อมาจากข้างนอกนี่แหละ อยู่มานานใช้ได้ระดับหนึ่ง พอมันแตกมันหัก เราจะไปทำโมเสก เนี่ยพื้นพวกเนี้ยเกิดจากการที่แบบกระเบื้องทั้งหลายที่มันแตก แล้วก็ยังมีสุสานกระเบื้องอยู่เต็มไปหมดเซรามิก ทำป้าย ทำอะไรที่มันจรรโลงใจสร้างความมีโอกาสให้คนมาสร้างความครีเอทีฟพื้นที่สำหรับตรงนี้ เราจะไม่ทิ้งสักอย่าง แล้วเราก็จะ ซ่อมทุกอย่างจนกว่ามันจะซ่อมไม่ได้ ที่แห่งนี้มันเป็น มันเป็นบ้านทางจิตวิญญาณของเรา ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนของแบบทั่วโลก เดินเดินอยู่ในป่า ป่าสน คอนนิเฟอร์ แบบกลิ่นหอมๆอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเรายังอยากถอดรองเท้าแล้วก็มาเดินในดินของที่นี่ สิ่งที่พี่แบบหยิบมาได้ จากการที่อยู่ที่นี่ก็คือความหวัง มันไม่ได้ขึ้นกับ ไม่ว่าจะเป็นวิถีแบบไหนคุณจะรีไซเคิลเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่การที่เรามาอยู่ที่นี่เรามาเติมใจให้กันไอ้ตัวมนุษย์นี่แหละที่มันทำร้ายทั้งหลายเนี่ย พอเรามาเติมไฟเติมพลังดีๆให้กันสร้างความหวังให้กัน สิ่งนี้มันเป็นสิ่งขับเคลื่อนมากกว่าสำหรับตัวพี่ เป็นทางรอด
ผมทักไปถามพี่อ้อมว่าเออผม มาเป็นอาสาที่นี่ได้ไหมแล้วพี่อ้อมก็โทรมาบอกว่าเอออยากเราอยากเรียนรู้อะไรผมก็บอกว่าผมก็ไม่ได้อยากเรียนรู้อะไร เจาะจงแต่ว่าเหมือนอยากอยู่ มาเรียนรู้วิถีชีวิตที่เขาอยู่กันที่นี่แล้วก็ ถามเขาอีกว่าผมจะอยู่ได้นานเท่าไหร่ <laughs> พี่อ้อมก็บอกว่าเท่าไหร่ก็ได้ <laughs> แล้วแต่เลย <laughs> จริงๆจะให้เห็นภาพ permaculture ผมว่าบางทีมัน อาจจะไม่ คนไทยอาจจะไม่ค่อยชินคำนี้แล้วแบบมองไม่เห็นภาพผมว่าถ้าง่ายที่สุดนะก็ต้องก็ต้องมาที่นี่ <laughs> มาที่นี่แล้วก็แบบเห็นภาพว่าแบบการใช้ชีวิตการ อยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ แบบเป็นวิถีชีวิตอะมันมันมันเป็นยังไง คือตอนแรกที่เรามาเรา เป็นคนที่ไม่อินกับพวกแนวจิตวิญญาณเลยพอเราทำไปเรื่อยเนี่ยเราก็เริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่าเออเราสังเกตตัวเองมากขึ้นเรา มี awareness ในเรื่องจิตวิญญาณของตัวเองมากขึ้นผ่านการ ทำกิจกรรมผ่านการ ฝึกในรูปแบบต่างๆจะมีทำการทำโยคะแล้วก็นั่งสมาธิ
คือด้วยความที่ permaculture มันเป็นแบบเลียนแบบธรรมชาติหรือเลียนแบบป่า เราจะใช้เราเราใช้คำภาษาอังกฤษที่ว่า regenerate อะคือค่อยๆฟื้นฟูค่อยๆแบบ ทำให้มันอุดมสมบูรณ์ในแบบของมันธรรมชาติเนาะแล้วพอเวลาเรามาอยู่ เราตัวเราเองอะ เราก็คือธรรมชาติอย่างนึง พอเราเอาธรรมชาติของเราเข้ามาอยู่กับธรรมชาติด้วยมันก็คืออันเดียวกันมันก็เข้าหากัน มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเป็นจังหวะที่มันมันไปด้วยกันค่ะมันโฟลว์ คนจะมองว่าแบบโหมาอยู่อย่างนี้ต้องมีเงินเก็บต้องแบบเนาะสบายแล้วเหมือน retire อะแต่ไม่ใช่เอาจริงๆทุกวันนี้ก็คือใช้เดือนชนเดือนค่ะแล้วยังหา เข้ามาเพื่อที่จะให้มันพอกับที่เราใช้แต่เราใช้น้อย พอเราใช้น้อยมันก็หาน้อยอ่ะมันก็เชื่อมเข้าหากัน แต่ถ้าเราใช้เยอะเราก็ต้องตะเกียกตะกายหาเยอะเนี่ย ความมั่งคั่งของพี่ก็คือ การที่ได้ตื่นมาทุกวันแล้ว รู้ว่าโอเควันนี้จะจะทำอะไร แล้วก็มีความตื่นเต้นกับสิ่งนั้นน่ะ แล้วก็มีความสุขระหว่างการทำ เราจะได้กินอาหารตามฤดูกาล เราจะได้กินอาหารที่เกิดในท้องที่นี้ตามความสมบูรณ์ของดินตามน้ำตามอากาศของที่นี่ เราได้กินอาหารที่สดที่ดีกับร่างกาย ได้อยู่ในแวดล้อมที่แบบเอื้อเฟื้อต่อสภาพจิตใจ เนี่ยค่ะคือสำหรับพี่มันคือพอจบวันก็คือมันก็จบวันอ่ะมันก็คือแค่นี้เองชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้เราจะตื่นอีกไหมแต่ณวันนี้ที่เรายังอยู่แล้วมันมีความรู้สึกแบบเนี้ย พี่พี่แบบรู้สึกว่านี่มันเป็นสิ่งที่ มีค่ามากอะในชีวิต